สวัสดีค่ะ เอ่ออยู่กับเจ้าคุณปู่และหัวหน้าจร๊ยนะจ๊ะ วันนี้มาวางท่อจุดที่สองค่ะ รอบนี้เป็นท่อเม็ด ท่อร้อยหรือเปล่าเขาเรียกท่อร้อยหรือแล้วแต่ที่เนาะ พักเที่ยงกันยังคะ เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋า ตอนนี้ทำงานผ่าเที่ยงเลยค่ะ เพราะว่าคนท่อมาถึงก็เที่ยงพอดี ก็เลย แต่แต่ช่างทานข้าวแล้ว ช่างทานข้าวแล้วก็เลยบอกว่าใส่ ใส่ก่อนเพราะว่ามันขนมาได้ทีละแปดท่อน ตรงนี้ใส่ยี่สิบท่อนนะจ๊ะ เนี่ย มาถึงนี่ ใส่ยี่สิบท่อน ดันไปแม่ดันไป เอออีกอีกหน่อยหนึ่งอึดอึบ เอออีกหน่อยหนึ่งอึบเออ โอ้ยบรรยากาศวันนี้ทำไมร้อนแท้ เอฟ ซี จ้า ร้อนมาก บ่มีลมเลยอยู่ข้างน้ำแท้ๆบ่เย็นเลยพี่น้องค่ะ ร้อนแห้ง มือเด้อมือเด้อมือเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลยเอาเลยเอาเลย ร้อนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ จะเพิ่งเข้าร่มก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย